ใครเก็บการ์ดโปเกมอนแบบ Elite Trainer Box แบบนี้บ้างนะฮะ จอมเกลือก็เก็บเหมือนกันนะ โอ้โห ปัญหาหลักคือการเป็นรอยง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกแบบนี้นะ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับเพื่อนๆ จอมเกลือแนะนำนี่เลยนะฮะ กล่อง Acrylic ใสนะฮะ แข็งแรงทนทานและดูดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแหมเคาะให้ดูนะ แข็งแรงจริงๆนะเพื่อนๆและมีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ลองใส่ดูพอดีไซส์เป๊ะสำหรับ Elite Trainer Box ภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆนะ อ่า เห็นไหมโอ้โห ใส่แล้วดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เออ นี่เลยนะฮะ ปิดฝาเป็นแบบแม่เหล็กแน่นหนา แล้วยังป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ ใครยังไม่มีกล่อง Acrylic ใสสำหรับเก็บการ์ดโปเกมอนแบบ Elite Trainer Box อย่างนี้นะฮะ จัดหากันได้เลยจอมเกลือปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ไอเทมแบบนี้ไม่ควรพลาดเป็นเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับสายสะสมการ์ดโปเกมอนนะ ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะ โอเค ขออนุญาตลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ